สำหรับผู้โดยสารที่จะใช้เครื่องบินในเที่ยวนี้นี่นะครับจะเจอจุดชั่งน้ำหนักตัวไม่ต้องตกใจนะครับถือว่าเป็นมาตรการใหม่ครับ ในสัปดาห์นี้นะครับท่าอากาศยานดอนเมืองในบางเที่ยวบินของสายการบินต่างๆอย่างที่เห็นในภาพนี่นะฮะจะเป็นของสายการบินไทยแอร์เอเชียเขาจะแสดงป้ายชัดเจนชั่งเพราะรักนะฮะโดยขออาสาสมัครผู้โดยสารนะฮะย้ำว่าตามความสมัครใจครับไม่ชั่งก็ได้ชั่งก็ได้นะฮะแต่การชั่งก็คือชั่งทั้งน้ำหนักตัวแล้วก็สัมภาระเพื่อเก็บค่าเฉลี่ยน้ำหนักนำข้อมูลนั้นไปปรับปรุงข้อมูลเกี่ยวกับการเพิ่มประสิทธิภาพในการบริการซึ่งเป็นไปตามมาตรฐานความปลอดภัยขององค์การการบินพลเรือนระหว่างประเทศหรือว่า ไอ เค โอ นะครับสายการบินยืนยันนะครับว่าการชั่งน้ำหนักตัวดังกล่าวนั้นไม่เกี่ยวข้องสมมติว่าถ้าน้ำหนักเกินต้องจ่ายเงินเพิ่มไหมนะอันนี้ไม่เกี่ยวข้องนะฮะและข้อมูลทุกอย่างถือว่าเป็นความลับตามกฎหมาย พี ดี พี เอ นะฮะตาชั่งจะไม่มีจอตัวเลขแสดงข้อมูลนะครับข้อมูลจะถูกนำเข้าไปบันทึกในระบบอัตโนมัติสำคัญที่สุดนี่ไม่ได้เป็นการบังคับผู้โดยสารนะฮะเพียงแต่อาสาสมัครขอความร่วมมือเท่านั้นเองครับ